พี่ไดโน พี่ไดโน
ไง งอนกูเหรอ
อืมก็ อืมอืม
หืม
ก็พี่อะทำเสียงดังอะแล้วคนอื่นเขาก็มองกันเต็มเลยอะ
เออขอโทษก็ ไม่งอนนะ
อืมพี่ไดโน
หายนะ ไม่หายเหรอ
อืม หายก็ได้
เสาร์อาทิตย์แล้วอะอย่าลืมเก็บของไปนอนคอนโดนะ
ผมลืมไปแล้ว
ไม่ทันแล้วไอ้รัก เตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้ว
พี่ไดโน ผมไปแล้วเพื่อนผมรอ
มองเหี้ยอะไรเสือ อยากโดนตีนเหรอ
อ้าวไอ้สัตว์มึงเจอหน้ากูก็จะแจกตีนเลยหรือไงวะ น้องนุ่งเดี๋ยวนี้คือมึงไม่รักแล้วดิโอ้ กูแม่ง น้อยใจชิบหายเลย
โอ้ยร้องน้อยใจเหี้ยอะไรของมึง น้องนุ่งเหี้ยอะไร ไปคุยกับกำแพงไปรำคาญ
กูเคยคุยแล้วดิ มันก็ นุ่มนิ่มดีนะเฮ้ย พี่มึงอย่ามาเนียนนะเว้ย พวกมึงสองคนเข้าไปทำอะไรกันวะ เฮ้ยหรือว่าโอ้โหนี่มันห้องน้ำกลางมหาลัยเลยนะเว้ย
เสือก
โอเค รู้เรื่องเลยกู เห็นทางทำกูเลย สงสัย กูคงต้องเข้าวัดสวดมนต์จะได้มีบุญเพิ่มขึ้น ชาติหน้าเกิดมา กูจะได้ไม่ต้องเจอพวกมึงอีก เข้าทางธรรม ออกทางตูนว่ะ ถอย
ผมกลับก่อนนะครับ
เออ
แล้ว วันศุกร์มารับตอนไหนก็บอกด้วยแล้วกันนะ
ถ้าหนูพร้อมอ่ะ ก็ทักปามานะ
พี่โนไม่ยอมแบบนี้ดิ
ไม่ดูดิ กระต่าย
เดี๋ยวกัดนิ้วขาดนะง่ำ
เอ้าสรุปเป็นหมานึกว่าเป็นกระต่าย ไปแล้วยัง
ไปแล้ว